วันนี้เราจะมาทำ แกงจืดก็จะมี นะคะ หมูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกิมมิคของมันนะคะ เป็น นี่นะคะ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีฟองเต้าหู้ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ไข่ที่จอยทำเองนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วย นี่ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็ ใส่ฟักลงไป นี่นะคะ ร้อนมากๆเลย แทบจะมองไม่เห็นอะไร เพราะตอนนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ วันนี้หมอกลงนะคะ ก็ทั้งหมอกจริงๆ แล้วก็หมอกควันนะคะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือรากผักชีนะคะ หลายคนเนี่ยชอบ ทิ้งนะ ที่จริงรากผักชีนี่คือเราเอาไว้ใส่น้ำซุปนะคะ แล้วก็น้ำซุปเราก็จะใส่ซุปก้อนนะคะ ลงไป อันนี้เราก็แช่ก่อนนะคะ แช่วุ้นเส้นแล้วก็ แช่ฟองเต้าหู้แบบนี้นะคะ ใส่เนื้อหมูลงไป กุ้งแห้งกับเห็ดหูหนูที่แช่แล้วใส่ลงไป ยิงใจก็จะใส่ เต้าหู้ไข่ที่ทำเองนะคะ ลงไปเลย ก็คนค่ะ วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้นะคะ เอามาตัดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ถ้าวุ้นไม่เปื่อยนะคะ เราแช่แล้วไม่เปื่อยวุ้นก็จะดูดน้ำแล้วก็ทำให้น้ำน้อยลงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเจียวหอมกับกระเทียมนะคะ ให้มันพอเหลืองๆกรอบ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันใส่ลงไป ให้เขาเหลืองอีกนิดนึง เนี่ยนะคะ เมื่อ ได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ นำมาเทนะคะ ใส่ลงในต้มของเราเลย โรยผักชีนะคะ ชิมรสอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต้มจืดฟักค่ะ เสิร์ฟได้เลย